ว้า มา เฮ้ย ว้า มา เป็นงานไปเนาะ
เฮ้ย แกแก
พ่อไงหำพ่อไงดีกว่าฮะ
ดูลองภูเขาตุ๊กแกตุ๊กแกบ้าใคร
ว้า มันไม่เอาลงคุกอ่ะ มันไม่หรอก เอาลงคุกไหนไหน สี่สาม เฮ้ยโอ้โหตรงคนเหรอวะ ตรงมันเว้ย
ถึงขยะ
เฮ้ยมาทำมา
ไอ้เราพี่อย่างว่าเราจับก็ได้แล้วก็ล็อกได้ วัดลูกเสือดี
ว้า เป็นไหนแต่ก่อนเป็นไหนหำ ห้าสาม โอ้ย
มาถึงมา
โอ้โห เสือไงแท้เสือ ห้าสาม เออมันง่ายถูกวะ
คน ไอ้ไอ้ลูกไอ้ลูกคนเสือขาวทำหนังงง เขาเสียงอะไรกันวะ
มาลูกเสือแบบนี้ มา มาทำมา โอ้นี่กระตรงคนหมดเลย โอ้ยตรงคนหมดเลยเห็นไหม โอ้ย โอ้ โอ้โห เอาเข้า
นอนดูเกมอะไร
โอ้ย ตามก็ขามเว้ย
ได้รู้
โอ้ แรงยกลูกแรกเปิด โอ้ง่ายกันเลย
สองร้อย ร้อยเมตร
ง่ายกว่าลูกเสือแปรพี่นี่เว้ย
ไหล
มึงโหลดเสร็จปุ๊บไอ้โน่มึงมึงโหลดเสร็จปุ๊บแล้วมึงอะเปิดดูในแชทได้ด้วยมันฟังได้กี่เพลง
อ้า
โนว่ากับคืนขาว
อ้
อะไรนะ อะไรนะบัตร
พี่พี่โนว่ากลับคืนว่าไอ้ขาว
แม่มันเสือพี่สองลูกแล้วโอ้ย
กล้องมา
โอ้ออกเลย ออก
ว้าย
โอ้ย
สัตว์ยิ้มเรื่องอะไรวะ ไอ้เจ้าบอกว่า
อ้า มันไม่มาลูกเสือนี่นะ
อยู่ดี
ฮะ
เปลี่ยนทรงตีสายสุด
สายชุดไหนมันผิดเหรอ
สายสุดสายสุดตรงนี้ว่าไง เออนั่นแหละ ใส่พี่ตาใส่
เฮ้ยเออใส่เขียวเนาะ
ว้า พี่ตาเคยเขียวอยู่นี่วะ
เสิร์ฟให้มัน
ไง
ว้า
เสิร์ฟให้มัน
มา
ล่องเน็ตน่ะนะ
อ้าจนได้เว้ย
โอ้ ย
วู้
ไหนจักหน่อยนะ
จะเข้า เฮ้ยโอ้มอยู่อีกเฮ้ย โอ้ยไป สาบผมเลย ระบบพึดไปเลยเว้ย คอให้อย่างวะ จะเข้า
เฮ้ย
โอ้ย
มา
ถ้าขามเข้าไปลุง ไม่รับแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย มา
แหม่ลืมกับพวกเปียให้กูเนาะ
โอ้ย
เอาพี่อะ
โอ้ไหน เฮ้ย
โอ้ยนี่ทำไมวะ
คนไข้ที่ทำ คนไข้จริงแต่ก็
โอ้ย จะรับปาดไหม
อ้า เออ อ้า
โอ้
มาหามา
ไม่มีใครพัก
นายกสายเลย พยายาม
พยายามแล้วมันได้แค่นั้นแหละ
เฮ้ย ดูอีกไหม
มา
เฮ้ย โอ้ ลูกแรกก็เปิดพ่อกระซักลูกท้องกระซักลงเอาอีก ไอ้ ศูนย์เก้า
เก้า
สีกลาง
มีควายเนี่ยกูยืนอะไรลงหรอก
เขาจะเสิร์ฟอะไรก็ไม่ได้
เอา
อยากชนะเขาได้ยัง แพ้แพ้
เดี๋ยวก่อนครับแต่
เขาไม่ให้กรรมการเลย
เออ อ่ะ โอ้ย มันยกมันลากไปหน้าไม่ได้เว้ย
เขาเคยเห็น
โอ้ยกับมาเว้ยลุงนี่เว้ยโอ้
ใส่ที่ละ
โอ้มาเว้ยลูกเสือเว้ยอีพริกกับว่าพริกแกลูกเว้ย หัวหัว ง่ายปวดว่ะ ใครจ้ะเออ เออโอ้ยมันกับมาฟุกได้เฮ้ย อ่อนวะ ศูนย์เก้า โอ้โห
มันไม่เกี่ยวกับจุดที่มึงเตะแต่มันเกี่ยวกับขาใต้นี่แหละขา มาเก้า
ว้าจริงไหม
เออไงกล้องยึดนั่นหนึ่งปุ๊บ
หนึ่งเก้า มันจะไปแล้วลูกแล้ว ว้าโอ้โหปวดหัวเลย โอ้ย
รถเก๋งมาออกรถตู้ รถตู้มาออกบ้านข้างซ้ายของบ้านข้างซ้ายออกข้างขวา
โอ้โห ยึดนี่
โอ้ หนึ่งเก้า ว้า สองเก้าเต็มเดียว โอ้ยหมูเลยมันมันออก ออก
เออมา
สองเก้า เฮ้ยเฮ้ยมาไหนเฮ้ยมาไหนเฮ้ยวะ เอามาตะกอนเอาวะ เอา